ทำไมอ่ะ
เอาแต่ตังค์หัดนึกถึงคนเขามั่งสิ
ก็ของอะ คนขายรายเดือนรายปีอยู่ตลอดแต่ทำไมอ่ะ
เขามีอยู่แต่ไม่สนใจหาเลยเลยให้ลงกันอย่างเดียวอะ
ไม่พี่หนู
พูดจาอย่าพูดมันเสียหายดิ
ก็คือมาแล้วหนูไม่ได้ตั้งใจจะมาขายมาแค่ไม่กี่ชั่วโมงก็
ขายแค่ ขายแค่วันเดียว
ไม่หรอก
กลับ
ใจบ้างดิ
ถ้าตั้งใจมา
เพราะวันนี้หนูมาขายแล้วทำให้พี่ขายรวยหรอ
ไม่เกี่ยวหรอกจะต้องดูก่อนว่าตลาดเขามีลงหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าไม่ยอมแล้วเพราะยังไงก็ไม่ยอมถ้ายอมเราแย่ยังไงก็ต้องรู้ไม่
ใช่ไหม ผมขายอยู่ประจำก็ทำไมอ่ะ
มาแค่ไม่กี่ชั่วโมงหนูก็กลับแล้วเจ๊หนูไม่ได้มาทุกวัน
ไม่ แค่วันเดียวมาเป็นเพื่อนทุกทีขายหน้าโรงเรียน
ที่ยอมไม่ได้
มันจะทำให้เจ๊รวยแล้วหนูมาไม่กี่ชั่วโมงอ่ะ
มันไม่รวยหรอกแต่มันเคยเข้าใจกฎระเบียบเปล่าวะ
ก็คือหนูไม่รู้ว่ามาที่นี่
เป็นคนไทยหรือเปล่ากฎระเบียบไม่รู้จักเหรอ
น้าเป็นคนไทยหรือเปล่าไม่มีน้ำใจเลย
เหรอ
ใช่คนไทยหรือเปล่า
แล้วเคยไปถามเจ้าของร้านดูมั่งบ้างล่ะ
ไม่เคยเพราะหนูไม่ได้เป็นเจ้าของร้านก็หนูไม่ได้ตั้งใจหนูมาแล้วหนูก็พูดดีกับเจ๊ไปรอบหนึ่งแล้วแล้วน้ามา
ก็พูดดีนี่
หนูขอขายแค่นี้
ใส่ใส่อะไรอ่ะ
แล้วทำไมอ่ะ
แหละเดี๋ยวหนูก็กลับแล้วก็มา
ทำไมหนูผิดมากเลยไปฆ่าคนตายเหรอ
เขามาจาก มาจากชลบุรีไงเพราะว่ามา
หนูก็มาแล้วมาไกลหนูไม่ได้ตั้งใจจะมาแต่มาแค่ไม่กี่ชั่วโมงมาขายเนี่ยมันจะทำให้รวยมากให้ร้านนาเจ๊งเลยเหรอแค่ไม่กี่ชั่วโมงหนูเนี่ย
แล้วถ้าน้องลงแล้วพี่ไปทับของน้องบ้างน้องเอาไหม
หนูต้องเข้าใจความรู้สึก
หนูไม่ไม่เอาอ่ะหนูมี
เออใช่
ใจหนูเข้าใจหนูเข้าใจแต่หนูขอแค่อันเดียวหนูก็จะกลับแล้วไม่ได้มาขายทุกวันหรอก
น้ำใจพอ ไม่ใช่หนูไม่ว่าหรอกหนูห่างกันเป็น ห่างกันเป็นเมตรไม่ได้ห่างกันผัดกันแค่สองสามล้าน
ไม่เกี่ยวหรอก ตลาดมันมีแค่นี้เอง
หนูมาแค่ไม่กี่ชั่วโมงพี่
ค่าแตงโมไหมจ๊ะ บาทเลยจ้ะ
หนูไม่ได้มาทุกวันนะ
มันเขาก็ไม่ได้มากันเขาก็ขายกันไม่กี่ชั่วโมงหรอก
พี่
ก็ใช่ไงหนูไม่ได้มาทุกวัน
หนูขอขายแค่นี้เนี่ยหนูจริงๆเนี่ยหนูก็กลับแล้วไม่เป็นไรหรอก
หนูมาไกลถ้าถ้ามาไม่ไกลหนูกลับแล้ว
หนูมาทะเลาะกันเลยหนูขายของนะอายเขาหนูไปหาหาเวลาจับยาบ้าดีกว่าเชื่อหนูเถอะหนูขอขายแค่นี้เนี่ยหนูก็กลับแล้วเอาหนูก็พาน้องมาช่วยขายแตงหนูไม่ได้มาขายทุกวันหรอกถ้าหนูรู้ว่าพี่เขาขายนะหนูก็
ไม่ได้ตั้งใจมาขายด้วย
ไม่ผมมากขนาดผมไปลงที่อื่นผมยังต้องไปดูเขาก่อนว่าขายไม่ขาย
จะไม่ ค่ะหนูขอโทษหนูพอดีหนูมาจากชลบุรีหนูขอขายแค่เนี้ยได้ไหมสี่กล่องเนี่ย
แล้วเวลาผมลงอ่ะเขาลงอยู่ผมยังต้องถอยเลย พี่จะพูดกันง่ายๆอ่ะ
พี่
ค่ะ
ของผมอ่ะ
น้าก็ใส่ชุดตำรวจอะทำไมน้าไม่มีไม่มีน้ำใจเลยเหรอ
น้องพูดได้มีน้ำใจแล้วถ้าเป็นน้องบ้างอ่ะน้องคนอื่น
ถ้าเป็นหนูหนูก็ปล่อยเพราะไม่ได้ติดกันสองสามล้านห่างกันตั้งหลายล้านหนูมาขายแค่ไม่กี่ชั่วโมงจะทำให้น้าเจ๊งเลยเหรอ
เหรอ ใช่จริงไงเหรอ น้องก็พูดได้เพราะน้องไม่ได้คนโดนนี่
พี่แตงโมไหมจ๊ะยี่สิบบาทเลยจ้า
แล้วเวลาถ้าน้องโดนบ้างน้องก็พูดได้ป่ะล่ะใช่ป่ะ
หนูก็มีน้ำใจพอ
เหรอ
เดี๋ยวหนูขายแค่นี้แหละพี่เดี๋ยวหนูก็กลับแล้วหนูขอขายแค่นี้แหละเพราะหนูมาจากชลบุรีหนูไม่ได้ตั้งใจจะมาขายที่นี่หรอก
ตอนแรกหนูก็พูดดีแล้วว่าหนูไม่ได้อะไรเลยทำไมต้องมาเดินมาใส่ใส่เลยอะ
ก็มันเป็นความน่าเบื่อน้องเข้าใจมั้งไหมว่าทำไมอ่ะ
นะเจ้าของที่เขายังไม่ไล่หนูเลย
เจ้าของที่เขาแต่ตังพูดตรงๆเขาเอาแต่ตังเขาไม่สนใจหรอกความรู้สึกคนเป็นไงอ่ะ
เจ้าของที่เขาไม่ได้หรอกเขาจะตังเขาก็เขาให้ลงอยู่แล้ว แต่น้องเข้าใจมั้งไหม
ก็เห็นเขาบอกว่าถ้าขายไม่ได้ก็ออกไปก็แล้วทำไมพี่ไม่ออก
อืมเขาพูดอย่างนี้ถ้า
พี่แตงโมไหมจ๊ะ
แล้วพี่ขายไม่ได้อะ
ถ้าถ้าเป็นน้องอะโดนว่านี้
แตงโมจ้า
เฮ้ยน้องพูดปากอย่างนี้ดีนี่หว่า
จะเสียความรู้สึกไหมเออ
หนูก็ขอโทษพี่ไปแล้วหนูก็มาแค่ไม่กี่ชั่วโมงหนูไม่ได้ตั้งใจหนูมาไกลหนูก็ขอไม่ได้หรอ
เขาจัดนัดกันอย่างนี้ไงจัดนัดกันแบบนี้ไง
ก็น้องขายแตงโมน้องขายแตงโมไปดีก็ไม่ได้ว่าอะไรใช่ป่ะล่ะ เอาไปแชร์เต็มที่เลยอยากไปแชร์แชร์เต็มที่เลยถ่ายไปนะวิดีโอนะ
พี่แตงโมไหมจ๊ะกันละยี่สิบ
หนูถ่ายอยู่แล้วล่ะพี่
เออไม่ได้ว่าอะไร
บาทจ้า
คนแบบเนี้ย
หรอก ก็อยู่แล้วก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอก
อืม
แล้วไปเอามาจากสาขาไหนถามหน่อยนี่เนี่ยโดนัทเนี่ยสาขา
ไปเอามา
หนู
ไม่
อีก
รับเขามาอีกที
ต้องพูดหรอกพูดมากก็มากเรื่อง
หนูบีบพอเลยละหนูขอขายแค่นี้แล้วพี่เดี๋ยวหนูก็กลับแล้วหนูมา
ก็เขาไม่ยอมเขาก็พูดอยู่เนี่ย
ไอคนที่ไปรับมาชื่ออะไร ที่ไปเอาที่ร้านเองเลยอ่ะ
ต้องพูด
พี่แตงโมไหมจ๊ะกันยี่สิบบาทเลยจ้า
นั่นแหละที่ไปเอาที่ร้านโดยตรงอ่ะคนที่ไปเอาในร้าน
พูดมากก็มากเรื่อง
ป้าแตงโมไหมจ๊ะยี่สิบบาทเลยจ้า
ยืมโทรศัพท์หน่อย
มาแล้วจ้าไม่ต้องเหนื่อยมาแล้วหนูขายแตงโม
ยืมโทรศัพท์หน่อย
ใช่ยาบ้าตำรวจไม่จับ
หาแดกไม่ได้ปากดีไม่รู้หรอกเวลาทำมาหาแดก
มาเลยจ้าแตงโมจ้าใบละยี่สิบบาทจ้า
คนขายด้วยกันน่าจะมีน้ำใจ
คนอื่นนะเขาก็มีน้ำใจกันอยู่แล้วล่ะแต่
รหัส ก็มีพี่แหละที่ไม่มีน้ำใจอ่ะ
โอ้เขาเหม็นคอเหรอพี่หนูขอขายแค่นี้แหละหนูก็กลับแล้ว
คือจะไปขอเขาทำไมมากเรื่องเราก็พูดดีก็ขอโทษไปแล้วเขาก็ไม่จบอ่ะ
พี่แตงโมไหมจ้าใบละยี่สิบบาทจ้า พี่แตงโมไหมจ้า ยี่สิบบาทเลย
เอายังไง
พี่แตงโมไหมจ้าใบละยี่สิบบาทเลยจ้า หวานแน่เลยนะ
เราแย่เช้าไปแท็กซี่ผ่านหน้าร้านไป
ของแม่ไง
โหยแค่ไม่กี่ชั่วโมงเองอ่ะ
ก็ตลาดเขาขายกันไม่กี่ชั่วโมงหรอกน้อง
พี่แตงโมไหมจ้าใบละยี่สิบบาทเลยจ้า
ก็ไม่ได้มาทุกวันหนูไม่ได้มาทุกวันพี่แล้วหนูก็มาไกลหนูก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาถ้าหนูรู้ว่าพี่มาอยู่แล้วหนูก็ไม่มาหรอกแต่คือมาแล้ว
ยาแล้วน้อง ทำไมน้องไม่เก็บเพราะขายทำไมก็ได้
หนูกลับแล้วหนูเก็บหนูจะกลับได้ไงหนูก็ต้องรอมาไกลพี่ก็เห็นใจมั่งดิพี่ก็ใส่ชุดตำรวจนะ
หนูขับมาจากนครสวรรค์มาขายแตงโมแต่ทีนี้หนูชวนพี่เขามาช่วยขายแตงโมพี่
เขาไปกันนะจะบอกให้ไปถึงบางแสนนะไปชน
ได้เอามาขาย
แต่มีแค่สิบกล่องหนูขอขายแค่นี้ได้ไหม
หนูไม่สน น้ำใจอยู่ที่น้ำใจ
วันนี้หนูขอขายแค่นี้ได้ไหม
อันนี้น้ำใจคือเราไปทักเขาเราต้องเก็บอันนี้คือน้ำใจเราต้องเข้าใจเขา
หนูก็ขอโทษพี่หนูก็ขอโทษ
เอางี้หนูหนูหนูเสียตังค่าล็อกไปแล้วพี่ช่วยจ่ายให้หนูไหมหนูจะเก็บ
ไม่ใช่ว่าน้ำใจแบบนี้ ก็จ่ายค่าล็อกคืนมาก็เก็บ
เออเดี๋ยวเก็บ
ไม่ใช่เรื่องของเรา
อ่างั้นหนูขอขายหน่อย
ไม่ใช่
เจ้าของที่เขายังไม่ไล่หนูเลย
พี่ไปขายของของพี่
พี่จอยส่งพิมพ์
อย่าบอกว่า
เถอะหนูมีแค่
ข้อความให้หน่อย
เจ้าที่เจ้าของที่ไม่ได้เจ้าของที่เอาแต่ตังค์มันไม่สนใจหรอกทุกวันนี้
นี้แหละ อ่าเนี่ยเขาให้หนูขายแล้วจะให้หนูทำไงอ่ะ
ทุกวันนี้ของอะไรเหมือนกันนะมันชนคน
พี่ถ้าหนูอยู่บ้าน
ก็เขาบอกอยู่ว่าถ้าเกิดว่าทนไม่ได้หรืออะไรก็ก็ย้ายออกไป
แต่หนูขอร้อง